บัดนี้วันที่16เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้านาะงอธิธพรน์ลงพักตรีชาติขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะบูชาแดกูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติลึกได้มีสติจดจ่อในอัขระพยัญชนะในในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อีพีที่หนึ่งหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตายจักรวาเลสุอันตะกันจันตุเทวตาสัตทมังมุนีราชชายสุนันตุสักกโมกะตังสักเคกาเมจลุเปกิริสิาะการาตเตจันตลิเกวิมานิทีเปรตเตจะคาเมต้าุนะคาหันเกหาวันด้มิเกเต ุมมาจายันตุเทวะชาลทลาวิสเมียกันทับปัญหาดิทันตาสันติเกยังมุนีวราจานันทสาทธาวเมสุนันตุธรรมสวนากาลอาญปัตตันตาธรรมสวนากาลอาญปัตตันตาธรรมสวนากาลอามพัตตันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกาพระรัตนะไกการังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา,าพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทนิสวากาโตภะคะวตาธรรมูธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกะสังโฆสังฆังนัมามิ สี่บทสวดนามการสิกขาถานโมตัสสะภะวะโตหะัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตสรณคมนับป่าทะผู้ทังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยมปีพุททังสรนังขจามิทุติยมปีธรรมังสรนังขจามิทุติยมปีสังฆังสรนังขจามิ ตตยมปีพุทธังสารนังกชามิตาติยมปีธรรมังสารนังกชามิตติยมปีสังฆังสารนังกชามิหกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานตทีเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสติเมโหตุสัพปทานาทีเมสารนังอัญยางธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสตทเมโหตุสัพปทานาทีเมสารนังอัญยางสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหทุกสัพพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสาม,มยังภควาสักเกสุวิหารัตติกปิระวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสันติงปัญจะเมปัญจะมันเตหิภิกขุ สัตติหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโรกะทธาตุหิเทวตาเยผูญเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสสะนายะพิกุสังคันจัอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะัทะ้โหสิ อะยังโขภะว,วาสักเกสุวิหารติกบปิระวัตถุสมิมหาวเนีมหาตาพิขุสังเกนะสันทิงปัญจะมาเตหิพิขุสะเตหิสัพเทเหะอาราหาันเตหิพระสาหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยเป็นเยนะสันนิปติตา โหติภะคะวันตังทัสสะนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปะสังกะเมยยมะอุปาสังกะมิตรวาภะคะวัโตสันติเกปัญเจกะคาถาภายเสยยาติอะทะโขตาเทวะตาเสยยถาปินามะภะระวา ปุริโสัม,มัจิตังวาภาหังปาสาลิยะปาสาลิตังวาพาหังสัม,มิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันปะระหิตาพะคะวะโตปุระโตปาตุรละหังสุอัตะโคตาเทวตาพะคะวันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏังสุเอกมันตังทิตตาโขอเอกเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสะมะัมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตธารมะอิมังธรัรมะมะสัมยังภะคิตายะเยวะอปะราชิตะสังมันติ อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตตะพิกโวสะมะาสะมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกมามังสุสารถีวะเนตานิครัเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ ะตะโขอปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลรังเจตวาปะลีคังอินทขีลรังโอหังจะมะเมชาเตจะรัตติสุธาวิมาลาจากขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอะตะโขอปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุธังสารนังคตาเสนาเตคมิสันติอภปายยภูวินปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปาริปูเรนสันติติอทาโขภะควาพิโขอามันเตสิเยพุญเยนะพิกะเวทัสาสุโลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปต,ติตาโหติตถาคตังทัศนายปิคุสังคันะเยปิเตพิคเวอหังสุอติตะวัฒนานัารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะควันตาณังเอตาปะระมาเยวะเทว,วตาสัญนนปติตาอาเหสุงเสยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวปวิสันติ อาาคตตัตม์านังอรหันโต <c oughs> สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานางเอตัปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเยยะถาปิไมหังเอตตละหิอาจิกิสามิพิกเวเทะวะกายานังนามามิจิตายิสามิพิกเวเทะวะกายานังนาม,ามิ เตศิษานิวิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาทุกังมานสิกะโลทะสาวิสามิติเอตัมพันเตติโขเตพิขโขพระควาโตปัจจโสสุพระควาเอตะทะโวจะ <c oughs> สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมิมาตัสสิตาเย สิตาสิริคัมพะลังปหิตตตาสะมหิตาปุถุสีหาวะสังรีนาโลกะหังภาสิสัมพุนโอทามตะมะนะสาสุธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจาสาัตเตยัตตวายวเนเนกาปิเรวัตเว โตอาันตะย y สัตถาสาวกเกศาสนีลเตเทวทายาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิโูเตจะอตปะมักกะลุงสุตตวพุทธะศาส,าสนังเตหัมปาตุระหุงกานามะมาสุพุสานะทัศนังอเปเกสามาสาตามทัทขุง สหัสสังรัตสัตตังเอกสหสานังอัมานุสานะมัตถสูงอเปเกนตะมัตถคุงทิสาสภาพุตธาหังตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักุมาตตโตอามันติสัทธาสาวเกศสา,สาเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวโมหังจิตตะยิสามิทิลาหิอนุอุปปโสสัตตะสัตทัสสาวะยักข้าปุ่มนาตาปิละวัตตะวะอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวันนางสะ ศาสาเหมะวะตายักขานานาตะวันนิโนอิทิมนโูชุติมันโต,ว,นตว,วันตะวันโตยสัสสติโน <c oughs> มูทะมานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวนนางสาตาคิลาติสหาัสยากขานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนวันโตยสัสติโน โมทะมานาอภิกามงพิกุนางสมิติงวนางอิเจเตศราสะสะสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามง์พิกุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสัตตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัต สีโนโมทะมานาอภิกาโมพิขูนางสงมิติงวะนางภูมิพิโลโราชาค้หิโกเวปุรัสสาวินิเวสานังพิงโยนางสัตสหัสสังยักขานางปะลิปะยุปุปาสติภูมิพิโลโราชาคาหิโกโสปาคะสมิติงวะนางปุลิมันจะที่สังราชาท,ตาทาัตละโถปะสาสติ ธนทาพานังอธิปติมหาราชายาาสัสสิโสปุปาติตัสสะภะโวอินทนามามระพลา <c oughs> อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรมูพิขูนางสามิติงวะนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณวิรุณโอตัปปะสาสติ อุมพันธานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหกอินทะนามามหัภรา <c oughs> อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตญัสสิโนโนทะมานาอภิกามุงพิกุนางสามิตินว่านางปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปโกปัสสาสติ นาคานางอธิปติมหาราชายาสัตส,สิโสปุตตาปิตัสสะพระหูอินทะนมามหาหัพลาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโม,มทามานาอภิคามุงพิกุนางสามิติวนางอุตตาลังจตทิสังราชากุเวโรกับปัสาสติ <c oughs> นาคานางอธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพระหู อินทะนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุพิกุนางสมิติงวนางปุริมาสิสังทัตตะรัตโธทัคคิเนนะวิรุณหโัโกปัจจิเนนะวิรูปโัโขกุเวโรอุตตะลังพีสังจะตาโลเตมหาราชาสามันตายจะตุโลทิสาทัตทัลลา <c oughs> มานาอัังสุอวิวันีกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัจจะมิกาสัตามายาปุเทนตุเวเทนตุวิภูจ,จะวิทูภูตโตสาหะจันทะโนกาลาเศโทจ,จักกินุมันทุนิมันทุจ,จักปะนาโทโอปะ มัญโยจะเทวสุตโตจะมาลติจะมาตะลิจิตะเสนโนจะคันทับโพนะโรราชาชะโนสะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะทิมพะรูสุริยะวะัชะสาเอเตจันเย,ยจะราชาโนคันทับ สาหะลาชุพิโมทะมานาอภิกามุพิกุนังสาม,มิติงวานังอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหัสจาักากับพระรัสสตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาตละรัฐาจะกอาคูนาคายาสส,สิโนเอราวัณโน มหานาโคสโสปปาคามิติงวะนังเยนะคะราเชสหะสาหะลติทิพาธิชาปกคิสุทะทะจักขูเวหายาสาเตวะนะวัชปัตตาจิตราสุปันนะสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยยันตานาครา,าชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกะกังสุงพุทธังชิตาวะชิตาหันเทนะสะมุทังอสุราสิตาพระตะโลวาสะวะเสเตอิทิมันโตยะสัตสิโน กาละกัญชามหาพิสมายอสุราธานะเวคษาเวปจิติสุจิติจปะปหาราโทณมุจีสหะสัตกกับจะพระลิปุตานังสัพเพเบโลจะนามก,กาสันนิหิตวาพระลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมูุ สมามะโยธานิพันทันเตพิกุนางสามิติงวานงาปูจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยทะทาคามุงวะรุนาวะรุนาเทวาโสโมจจะยะสาสาหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเต,เตทะ สัทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิการมุงพิกุนางสาม,มิติงว่านางเวทูจะเทวาสหะลีจอะอาสะมาจะทุเวยะมาจันขัาสูปานิสาเทวาจันทะมาคูปุรัก,กิตาสุริยันสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรัก,กิตา นักขันตานิปุรคิตตวาอาคูมันทะวรา,าหากะวัสุนางวาสะโอเซโถสกโกปาคาปุรินทะโทท่าเสเต,เตทะสะทากายาสพเทนานะตะวันนิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสะสิโนโมโามานาอภิกามุวิกูนางสามิติงวะนางอัฐากูสหาปูเทวาชชระ มัคคติสคขาวิวะอาลิทกา <c oughs> จะโลชาจะอุม,มาปุภานิภาสิโนวะลุนาสาหาธรรมาจะอจจุดตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโน ทาเสเตทาสัทากายาสตเณนานาตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสินโนมทามนาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังสัมมานาน <c oughs> ม,นมหาสัมมานามานุสามานุสุตมะคิตาปตทูสิกาอาคูอาคูมนโนปะทูสิกา อาคาคูหะรัยูเทวเยจโลหิตวาสิโนปารกคามหาปาราคาอาคูเทวากีสัตสิโนทัเสเตสทัสทากายาสัสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตส,สิโนโมทะมานาอภิกามุงภิขูนาง <c oughs> แต่มิตริงว่านางสุก,กาการุมหา อนุลาอาคูเวคณะสา,าสาหะโอทาคไขหางไขหาปะโอทาตะไยยหาปาโมขาอาคูเทววาวิจักขณาทะทามันตาหาระคาชามิสักกาจากยะยาสัตส,สิโน ณทะ,ะนางอาคาปัจุโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทะสัากา g าาสัพเทนานัตะวันนิโนอิทติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสสิโนโมทะมานาอภิกรมุงพ่กุนังสังนิติงวะนางเขมิยาตุสิตายะยามากันทะกาจะยสัสสสิโน สัมพิตะการามาเศตาโชตินามาจะอสวานิมานะรติโนอาคูอัตากูปะระนิมิตาทาเสเตทะสัทากายาสัพเทนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวนโตยะสัสนิโนมะมานาอภิกรรมุงพิขุนังสามิติงวันังสันเซษ เทเทเทวนิกายยาสัพเพนานัตะวันนินโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทะศิสาสหาปาอุทะชาติมักขีลังโอมตินนมะมนาสวังทักเขมโมคตะลังนาคังจันคังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปาระมัตโตจะปุตตาอินอิทิมัโตสหสันนังกุมาโลดิโสจะโสปาคะสัานิติงวะนังสหสัสสพพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิตจิตติอุปป,ปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสสิโตท้าเศธะ อินสัลาอาคูปัญจะกะวะสวัติโนเตสัจะมัชชโตมัชชะโตอาคาหะหาลิโตปาลิวาวิโตเตจะสปเปอาภิกตังเตสินเทเทวาสพมมะเกมาลาสสนาอาภิกามิปัสสะก,กันหัสสะมันที่ยังเอทะคันนะหะทะ พันทะหทะทาลาเคนะพันทะนันธุโวสามันตาปาริวาเลธะมาโวมุกจิชะโกจินังอิตติตัตถามาหาเสนโนกันหะเสนังอับเปสิปานินาตะละมหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโพเมโค คานะายันโตสาวิชุโกตาต,าตาโสวันทุทาวติสังขุโทอสังอ,อาสัยังวะสีตับ,บังสับพังอภิญญายะวะักคิตวานาจาักขุมาตาต,าตาโตอ,อมันตะยิตัถาสาวกเเกสาเสนระเตมาลสีนาอภิกันตาเตวิชาณาทะาวิโก เตจัตปตะมะกะลุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตะราเคหิปักกามุงเนสังโลนนำปิอิชยุงสัพเพวิจิตะสังคามาพระยาตีตายาสัสิโนโมทันติสาหภูเตหิสาวกาเตจเนสุตาติ